สวัสดีค่ะช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนรุ่งทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวางบนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลา จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถ พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าแล้วพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเจ้าอาวาสจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้จำนวนหกพระอารามประกอบด้วยวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วทรงหยิบเทียนชนวนทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าทรงถือเทียนนั้นไว้แล้วเจ้าพนักงานสุภรัตน์นำโคมเทียนมาขอพระราชทานจุดไฟ สำหรับทรงถือเมื่อเวลาเสด็จพระราชดำเนินเวียนประทักษิณและพระอุโบสถ โดยพระราชวงศ์และข้าราชการได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทขอพระราชทานต่อเทียนที่ทรงถืออยู่นั้น เมื่อเสร็จการต่อเทียนแล้วทรงนำสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยแล้วทรงพระดำเนินเลี้ยวขวาเวียนรอบพระอุโบสถ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินเวียนรอบพระอุโบสถครบสามรอบแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงโปรยดอกมะลิที่ธรรมาศิลา จากนั้นทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีล จากนั้นพระราชยานวัชรชิโนภาสประธานสำนักศึกษาธรรมดอยธรรมนาวาถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องวิสาขปุณณมีกถาจบแล้วทรงหลังทักษิโณทก พระราชยานวัชรชิโนภาสถวายอนุโมทนา เสร็จแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศแด่พระราชาคณะที่ถวายเทศแล้วทรงประเคนสบงถวายพระสงฆ์จำนวนสี่รูปที่สวดรับอนุโมทนาจากนั้นพระสงฆ์ถวายอดิเรก วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานส่วนราชประเพณีนั้นพระมหากษัตริย์ทรงปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย ต่อมาได้ว่างเว้นไป ครั้นถึงสมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมีพระราชดำริร่วมกับสมเด็จพระสังฆราชมีวัดมหาธาตุโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูการบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาขึ้นใหม่และจัดการบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาแบ่งเป็นสองวันคือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายหน้าและข้าราชการฝ่ายหน้าและวันแรมหนึ่งค่ำเดือนหกสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายในและข้าราชบริพารฝ่ายใน ครั้นสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระพุทธรัตนสถานขึ้นในเขตพระราชฐานชั้นใน สำหรับเป็นที่ประดิษขออภัยค่ะสำหรับเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธบุษยรัตน์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชกุศลวิสาขบูชาของฝ่ายในที่พระพุทธรัตนสถานจนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวมการพระราชกุศลวิสาขบูชาทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในเข้าด้วยกันณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาเป็นพระราชพิธีต่อเนื่องกันสองวันคือวันแรกวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกเป็นพระราชพิธีทรงตั้งปรริญญาและวันที่สองวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเป็นพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปลูกพร้อมกันทั่วประเทศเนื่องในวันวิสาขบูชา เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีเวลาที่พระราชทานฤกษ์จังหวัดต่างๆทั่วประเทศได้เชิญพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรไปปลูกในพื้นที่วัดศาสนสถานสวนสาธารณะและสถานที่ต่างๆที่จังหวัดได้กำหนดตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรมีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเชิญไปปลูกเนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นกรุงเทพมหานครที่สวนลุมพินีจังหวัดนครศรีธรรมราชที่สวนพุทธภูมิจังหวัดนนทบุรีที่อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกจังหวัดเชียงใหม่ที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเลยที่วัดพระศรีสุทธาวาสจังหวัดกระบี่ที่วัดมหาธาตุวชิระมงคลจังหวัดสกลนครที่วัดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดน่านที่วัดพระธาตุแช่แห้งจังหวัดนราธิวาสที่พุทธมณฑลจังหวัดนราธิวาสจังหวัดสตูลที่วัดควนกาหลง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยส่วนราชการต่างๆมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งได้พระราชทานวิดิทัศน์ธรรมนาวาวังธรรมพระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาไปเปิดเผยแพร่ในพิธีดังกล่าวเพื่อความเป็นสิริมงคล
วัฏฏะสงสารอันยืดยาวนานหาจุดเริ่มต้นและปลายสุดไม่พบ ท่ามกลางคลื่นลมแรง และความมืดมนในทะเลแห่งอวิชชานั้น ได้ปรากฏลำแสงแห่งพระบารมี แผ่ปกคลุมมาถึงธรรมนาวาลำน้อยนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงเล็งเห็นถึงเจตนารมณ์อันแรงกล้าของธรรมนาวา ที่จะนำพาให้ผู้คนทั้งหลายได้เดินบนเส้นทางดับทุกข์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาศาสดาได้วางไว้ พระองค์จึงทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะช่วยประชาชนของพระองค์ให้ตื่นรู้ และดับทุกข์ได้ด้วยปัญญาตามแนวทางแห่งอริยมรรค ธรรมนาวาวัง เรือหลวงแห่งธรรมลำใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งพระราชศรัทธาอันแรงกล้าของพระองค์ บัดนี้ เรือหลวงแห่งธรรม ธรรมนาวาวัง พร้อมขับเคลื่อนเต็มกำลัง ตามพระบรมราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ เพื่อพาพสกนิกรเข้าสู่ฝั่งอันเกษม สิ้นทุกข์ทั้งปวง ตามรอยบาทสมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า สืบไป
ความสำคัญของวันวิสาขบูชาเป็นความสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธองค์โดยตรง เนื่องจากว่า เป็นวันที่พระพุทธองค์ประสูติขึ้นมา และเป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณจวบกันกับเป็นวันที่พระพุทธองค์ปรินิพพาน ความสำคัญนี้เป็นความสำคัญที่เกี่ยวโยงกับพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าที่พึงแสดงออกถึงพุทธบูชาต่อพระพุทธองค์ เนื่องจากว่าการประสูติของพระพุทธองค์เป็นการประสูติเพื่อมาทำหน้าที่ แสวงหาความรู้ ในสัจธรรม การตรัสรู้ของพระพุทธองค์เป็นการตรัสรู้ เพื่อนำมวลหมู่มนุษยชาติเข้าสู่การดับทุกข์ การปรินิพพานของพระพุทธองค์ ได้ทรงมอบมรดกทางปัญญาให้แก่ มวลมนุษยชาติแล้วปรินิพพาน
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นพุทธอัครศาสนูปถัมภก ทรงมีพระราชศรัทธาอย่างยิ่งในพระบวรพุทธศาสนา ทรงรับต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งอัญเชิญมาจากพุทธคยา สาธารณรัฐอินเดีย โดยทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นไว้ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ในวันวิสาขบูชา สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปปลูกใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ทั่วประเทศไทย พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิ ทศมราชบพิตร มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์ พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชศรัทธาจึงได้มีประกาศราชกิจจานุเบกษา ใจความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามพระศรีมหาโพธิ์ดังนี้ หนึ่ง พระศรีมหาโพธิ์ซึ่งทรงปลูกไว้ในวันวิสาขบูชา สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ สอง พระศรีมหาโพธิ์ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้เชิญไปปลูกใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย พระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประกาศณวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ สิบ ในรัชกาลปัจจุบัน ขอความตั้งมั่นของพระพุทธศาสนาจงดำรงอยู่ตลอดกาลนาน
พุทธศาสนิกชนผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปรับชมวิดีทัศน์ ธรรมนาวาวัง ธรรมพระราชทาน เนื่องในวันวิสาขบูชาฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังสมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่ สิบสี่ ในโอกาสที่ทรงได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระสันตะปาปาลีโอที่ สิบสี่ นครรัฐวาติกัน ในสุภวาระอันเป็นมงคลยิ่ง ที่พระคุณเจ้าได้รับการสถาปนาขึ้น เป็นพระสันตะปาปา ซึ่งเป็นสมณศักดิ์อันศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าในนามของประชาชนชาวไทย ขอน้อมถวายพระพรมาด้วยความเคารพยิ่ง ขอพระคุณเจ้าได้ทรงมีพระพลานามัยอันสมบูรณ์ มีพระวรกายพลังใจที่เข้มแข็ง และทรงพระเกษมสำราญยิ่งยืนนานการที่พระคุณเจ้าได้รับการยกย่องสถาปนาขึ้นสู่ตำแหน่งอันสูงส่งนี้ ได้นำมาซึ่งความสุขสงบ และความปลื้มปิติต่อชาวโลก ไม่ว่าในหมู่ชาวคริสต์หรือในหมู่ผู้ที่นับถือศาสนาอื่นก็ตาม ด้วยศรัทธาอันเป็นประจักษ์ จิตวิญญาณที่สูงส่ง และความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่พระคุณเจ้าได้ยึดเป็นรากฐานในการบำเพ็ญพระกรณียกิจ อุทิศพระองค์เพื่อส่วนรวมได้ทำให้พระคุณเจ้ามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในปัญหาของผู้ยากไร้ รวมทั้งปัญหาความยากจนที่เกิดขึ้นในโลกอีกด้วย ประเทศไทยซึ่งเป็นสังคมประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ มีความซาบซึ้งอย่างยิ่งที่พระคุณเจ้าได้แสดงความยึดมั่น สนับสนุนการเสริมสร้างสะพานความเชื่อมความเข้าใจและปฏิสัมพันธ์ ซึ่งล้วนเป็นพลังผลักดัน ความสัมพันธ์อันดี ความชื่นชมและเคารพซึ่งกันและกันในหมู่ชุมชนต่างศาสนา ในประเทศของเรามาโดยตลอด ในสุภวาระอันเป็นมงคลนี้ ขอพระคุณเจ้าได้จงสถิตสถาพร เป็นประทีปแห่งศรัทธา แห่งความหวังและเมตตาธรรม ให้แก่ประชาคมโลกตลอดยิ่งยืนนาน พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานพระคติธรรม เนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วิถีวิสาขบูชา คลายดิถีประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ควรที่พุทธบริษัททั้งหลาย จักได้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย และบำเพ็ญกุศลเป็นกรณีพิเศษ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงถึงพร้อมด้วยพระปัญญาคุณ คือความรู้รอบในสรรพสิ่ง ทรงค้นพบความจริงสี่ประการ ที่เรียกว่า อริยสัจ เป็นพลวเหตุให้ทรงถึงพร้อมด้วยพระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาคุณ บริบูรณ์ครบ เป็นพระสัมมาสัมพุทธะ เป็นบรมครู ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย การที่เราผู้เป็นปัจฉิมาชนตาชน ซึ่งแม้เกิดภายหลังพุทธปรินิพพาน แต่ยังมีบุญวาสนา ได้พบพระพุทธศาสนาอยู่ จึงไม่พึงปล่อยโอกาสวิเศษแห่งชีวิต ในชาตินี้ ให้ล่วงลับไป โดยไร้สาระ ขอจงตั้งตน เป็นสาวก ผู้มีกุศลฉันทะ ที่จะคอยสดับตรับฟังพระธรรม ตั้งปณิธานในหน้าที่ ที่จะอบรมพัฒนาตน ให้เจริญขึ้น ตามลำดับ ด้วยปัญญาอันถูกต้องท่องแท้ และด้วยความเข้าใจเบื้องต้นว่า ปัญญา คือสภาพธรรม ที่รู้ตามความเป็นจริง แต่สิ่งใดคือความจริง และการเข้าถึงความจริงนั้น มีกระบวนวิธีกระทำในใจให้แยบคายอย่างไร ผู้ปรารถนาความงอกงาม ในพระสัทธรรม จึงจำเป็นต้องเจริญศรัทธาภาษาทะ ในพระปัญญาตรัสรู้ อย่าได้เสื่อมคลาย แล้วหมั่นขนขวายศึกษา ปฏิบัติธรรมะ ด้วยความอดทน อย่าได้หลงทะนงตน เผลอคิดเองพูดเอง ให้เข้าใจไปเอง โดยด่วนสรุป โดยขาดการศึกษาพระพุทธานุสาสนี อันมีมา ในพระไตรปิฎก ซึ่งดำรงอยู่เป็นหลักพระศาสนาสืบมาถึงปัจจุบัน ให้ถูกต้องท่องแท้ ตามหลักสูตรและวิธี วิทยาอันชอบ เพื่อจะได้ เป็นชาวพุทธผู้ไม่เดินหลงทาง ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ อันนับเป็นภยันตรายร้ายแรง ทั้งในชาติปัจจุบัน และในสัมปรายภพ ดิถีวิสาขบูชาปีนี้ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ตั้งปณิธานให้แน่วแน่ ในอันที่จะพัฒนาตนเองตามหลักไตรสิกขา ให้มีศีลเป็นที่รัก ให้มีสมาธิตั้งมั่น และให้มีปัญญาแจ่มแจ้ง จงเป็นผู้เห็นชอบ คิดชอบ และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพื่อเปิดโอกาส ให้สันติสุขอันประเสริฐ มาสถิตมั่น ในตน และสังคม สมด้วยพระพุทธภาษิตที่ว่า ปัญญาวิชิวีชีวิตมาหูเศษถัง ความว่า ปราชญ์ กล่าวชีวิตของผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญาว่าประเสริฐสุด ด้วยประการฉนี้ จิรังติฏฐตุสัทธัมโม ธัมเมโหนตุสคารวา ขอพระสัทธรรม จงดำรงคงมั่นอยู่ตลอดกาลนาน และ ขอสาธุชนทั้งหลาย จงมีความเคารพ ในพระธรรมนั้นเทอญ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะ อีกสักครู่พบกับคุณสิริมาและคุณพิมพิมล ดิฉันวันชนกสังคเวชสวัสดีค่ะ